สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันนะครับ เราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของมือถือนะครับ ซึ่งก็จะเป็นโปรของมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นทุกแบรนด์สำหรับท่านใดที่อยากจะซื้อมือถือ แล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ ซึ่งก็จะมีโปรใหม่ๆสำหรับมือถือ Android ทุกรุ่นมาอัปเดตแบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำมือถือ Android รุ่นต่างๆ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วย อยากจะดูโปรของมือถือรุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับ หรือว่าอยากจะให้ผมนำมือถือรุ่นไหน มาแกะกล่องมารีวิวให้ดูก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้สำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาของมือถือที่ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ใหม่มากๆนะครับ เป็นมือถือในแบรนด์ Oppo เพิ่งจะมีการเปิดตัวแล้วก็วางขายนะครับสำหรับ Oppo A5 5G นะครับซึ่งเป็นรุ่นล่าสุดที่มีการเปิดตัวแล้วก็วางขายหลังจากรุ่น A5 Pro 5G นะครับซึ่งใครที่กำลังสนใจอยากจะซื้อมือถือนะครับมาใช้งานในช่วงนี้แล้วชื่นชอบนะครับเป็นแบรนด์ Oppo หรือว่ายังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะซื้อเป็นรุ่นไหนดี เดี๋ยวลองมาดูราคาของ Oppo A5 5G รุ่นนี้กันนะครับว่าน่าสนใจไหมในเรื่องของสเปคนะครับ Oppo A5 5G รุ่นนี้นะครับเขาก็จะมาพร้อมกับหน้าจอ 6.67 นิ้วนะครับซึ่งความละเอียดก็จะเป็นแบบ HD Plus นะครับ 1604 คูณ 720 พิกเซล ชิปเซตหรือว่าชิปการประมวลผลเป็นชิป Dimensity 6300 5G นะครับ 6 นาโนเมตร ส่วนแรมให้มา4 GB Storage หรือว่าความจุนะครับ 128 GB รองรับ SD card สูงสุดถึง2 เทราไบต์นะครับ ในส่วนของกล้องนะครับ กล้องหลังให้ความละเอียดมา 50 ล้านพิกเซลเลยนะครับ ค่า f อยู่ที่ 1.8 กล้องโมโนนะครับ ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล f อยู่ที่ 2.4 ส่วนกล้องหน้าก็ให้ความละเอียดมา 8 ล้านพิกเซล ค่า f อยู่ที่ 2.0 แบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมป์นะครับ ก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ รองรับการชาร์จไวได้ถึง 45 วัตต์ การเชื่อมต่อก็จะได้ทั้ง 5G นะครับ Wi-Fi 5 แล้วก็บลูทูธนะครับ ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อก็จะเป็นพอร์ตแบบ Type C รองรับ 2 ซิม แล้วก็ 1 SD card นะครับ กันน้ำกันฝุ่น IPS 65 ระบบปฏิบัติการเป็น Android เวอร์ชัน15 ครอบทับด้วย Color OS เวอร์ชัน15 เหมือนกันนะครับ นี่เป็นข้อมูลสเปคเบื้องต้นของเขา ส่วนตัวเครื่องเดี๋ยวผมมีมาแกะกล่องรีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งคลิปวันนี้ผมก็มีราคาพิเศษ มีโปรพิเศษสำหรับการซื้อ Oppo A5 5 5G รุ่นนี้กันนะครับทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ตบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็มีคูปองส่วนลดสำหรับโปรกลางเดือนมาแจกให้กับทุกท่านด้วยนะครับเราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ Oppo A5 5G นะครับซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่ามีให้สั่งไม่เยอะนะครับทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee เพราะว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่จริงๆเริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับนี่เลยนะครับสำหรับ Oppo A5 รุ่น 5G นะครับมีขายเพียงแค่ 1 ล้านเท่านั้นจาก Lazada นะครับเป็นรุ่น RAM 4 ROM 128 GB รุ่นนี้แบต 6,000 มิลลิแอมป์นะครับอย่างที่ผมบอกไป Refresh Rate ของหน้าจออยู่ที่ 120 Hz ขายโดยทาง Lazada Super T Phone นะครับซึ่งตอนนี้ Lazada ก็มีการจัดโปรโมชั่นกลางเดือนหรือว่าโปร Mid Month Sale ของเขาลดราคามาแล้วตั้งแต่วันที่ 15 นะครับถึงวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ 17 พฤษภาคมสำหรับ Oppo A5 5G นะครับเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Oppo จากราคาปกติ 7,999 ก็ลดราคาเหลือ 6,140 บาทเท่านั้นนะครับวิธีการจ่ายเงินเลือกได้หลายแบบเลยไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางการจ่ายผ่านบัตรเครดิตการจ่ายผ่านโมบายแบงกิ้งหรือว่าอยากจะผ่อนก็ผ่อนได้นะครับผ่อนผ่านบัตรเครดิตได้หรือว่าไม่มีบัตรเครดิตก็สามารถเลือกผ่อนกับ Lazada โดยตรงได้สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วันมีประกันจากศูนย์ Oppo 1 ปีนะครับนี่เป็นราคาสำหรับ Oppo A5 5G จาก Lazada มีเพียงแค่ 1 ล้านเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านสนใจอยากจะสั่งซื้อก็ต้องรีบกดเข้าไปสั่งซื้อนะครับเพราะว่าตอนนี้มีโปรพิเศษแล้วก็มีคูปองส่วนลดแจกเพิ่มให้ด้วยส่วนถ้าใครที่อยากจะซื้อเป็นรุ่น A5 Pro นะครับก็มีขายซึ่งราคาก็น่าสนใจด้วยนะครับสำหรับ Oppo A5 Pro แต่ว่าจะเป็นรุ่น 4G นะครับ RAM 8 ROM 128 GB ขายโดยทาง TG Official นะครับแถมฟรีประกันจอแตกให้ด้วยจากราคาปกติ 8,999 ก็ลดราคาเหลือ 6,084 บาทนะครับมีให้เลือก 2 สีสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วันมีประกันจากศูนย์ Oppo 1 ปีนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Lazada นะครับไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee นะครับสำหรับ Oppo A5 5G รุ่นนี้นะครับ RAM 4 ROM 128 GB แบต 6,000 นะครับหน้าจอ Refresh Rate 120 Hz ขายโดยทาง Shopee Super T Phone 1234 จากราคาปกติ 7,999 ก็ลดราคาเหลือ 6,154 บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้ตอนนี้ยังเป็นการ pre-order นะครับถ้าสั่งวันนี้เพราะว่าสินค้าค่อนข้างที่จะใหม่ถ้าสั่งก็จะจัดส่งภายใน 7 วันนะครับมีให้เลือก 2 สีก็คือสีขาวแล้วก็สีเขียวนะครับสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วันมีประกันจากศูนย์ Oppo 1 ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาจากทางด้านแอป Shopee มีขายเพียงแค่ 1 ล้านเท่านั้นนะครับ ถ้าในที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับสำหรับ Oppo A5 5G รุ่นนี้มีขายครบทั้ง 3 ค่ายมือถือเลยนะครับ แล้วก็ราคาพิเศษด้วย เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าค่ายมือถือค่ายไหนที่ลดราคาให้น่าสนใจที่สุด เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับ ก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับสำหรับ Oppo A5 5G นะครับ RAM 4 ROM 128 GB การซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 2,499 บาท มีให้เลือก 2 สีนะครับ โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนก็มีให้เราเลือกหลายแบบหลายราคา เริ่มกันที่แบบแรกนะครับ เป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันซื้อได้ที่ราคา 3,199 บาทนะครับ เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 699 นะครับ โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ถ้าเป็นโปร 499 ก็ราคา 3,899 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ทั้ง 2 โปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับ ส่วนลูกค้าใหม่นะครับซื้อได้ที่ราคา 3,199 เหมือนกัน เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 699 นะครับ ค่าเน็ตล่วงหน้า 749 บาท สัญญา 12 เดือน เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา 3,199 แล้วก็ย้ายค่ายออนไลน์นะครับราคา 3,199 เหมือนกัน เมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 699 นะครับค่าเน็ตล่วงหน้า 749 บาท สัญญา 12 เดือน ย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ ราคา 2,499 นะครับ สัญญาในการใช้งานก็จะมี 12 เดือน ส่วนราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 5,599 บาทเท่านั้น ถ้าในที่สนใจนะครับอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับ ส่วนค่ายที่ 2สำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย AIS Oppo A5 5G นะครับ RAM 4 ROM 128 GB ราคาพิเศษเลยนะครับ ซื้อวันนี้ซื้อได้ที่ราคาเพียง 1,499 บาทเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดเบอร์ใหม่ การเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน หรือว่าลูกค้าของ AIS นะครับ ราคาพิเศษ 1,499 บาท มีให้เลือก 2 สีนะครับ วิธีการสั่งซื้อง่าย ๆ เลย เราสามารถเข้าไปสั่งซื้อที่เว็บไซต์ของเขานะครับ เขาส่งมือถือให้เราถึงบ้าน หรือว่าถ้าเราอยากจะไปด้วยตัวเองก็ไปได้เช่นเดียวกันที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อพร้อมโปรนะครับ ก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับ หรือว่า True dtac 5G Oppo A5 5G นะครับ RAM 4 ROM 128 GB ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 5,999 บาทนะครับ โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่ เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน หรือว่าลูกค้าของ dtac นะครับซื้อได้ที่ราคา 3,199 บาท ย้ายค่ายเบอร์เดิมลดเพิ่มอีก 1,500 ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ 1,699 บาทสำหรับการย้ายค่ายนะครับ โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนมีให้เลือก 2 แพ็กเกจ แพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 699 นะครับซื้อได้ที่ราคา 3,199 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า อีกโปรหนึ่งก็จะเป็นรายเดือนเดือนละ 499 ซื้อได้ที่ราคา 1,899 บาทนะครับโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกันทั้ง 2 โปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop นะครับหรือว่าศูนย์ True dtac 5G ทุกสาขาโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ Oppo A5 5G นะครับมือถือรุ่นใหม่ที่เพิ่งจะมีการเปิดตัวแล้วก็วางขายต้องบอกว่าเป็นมือถือที่ใหม่มากๆนะครับท่านชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้เลยอยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee กดสั่งซื้อกันได้นะครับลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรราคาเริ่มต้นที่ 1,499 บาทก็สามารถไปซื้อได้ตามศูนย์มือถือรายละเอียดของราคาแล้วก็โปรโมชั่นเป็นอย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมดขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ